เช้าวันนี้มีข่าวดีครับ ข่าวสดบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการให้สอบ GAT-PAT ได้ นักเรียนติดโควิด มอบให้ผู้ว่าจัดหาสถานที่ให้ครับ ไทยรัฐก็บอกว่าจัดสนามสอบพิเศษให้เด็กที่ติดโควิดครับ เมื่อวานเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณตรีนุชได้หารือกับหลายหน่วยงานแหละครับ ทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอว แล้วก็ตัวแทนจากอธิการบดีแห่งประเทศไทยที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยครับ สรุปว่าการสอบ GAT-PAT สำหรับน้องๆนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยจะไม่ให้เสียสิทธิ์ครับ วิธีการเนี่ยท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการคุณสุพัฒน์จำปาทอง อธิบายเพิ่มเติมว่า ก็จะให้ผู้ว่าในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขศึกษาธิการ หรือว่าที่ประชุมอธิการบดีในพื้นที่อำนวยความความสะดวกในการจัดหาสถานที่สอบให้ อาจจะใช้เป็น ซี ไอ ซี ไอ ก็คือ Community Isolation นี้นะครับ หรือสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อขยายศูนย์สอบให้กับนักเรียนที่มีปัญหาติดเชื้อโควิดได้สอบครับ